สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
guisuijeeop ค่ะ มาพร้อมกับอาจารย์เจ้าเจ้าเก่านะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ราศีสิงห์ในการทำนายหรือดูดวงนะคะ ของคนที่เกิดราศีสิงห์ในปีหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง อาจารย์เจ้าพร้อมไหมคะ
ค่ะ พร้อมค่ะเริ่มเลยนะคะ
พร้อมแล้วเปิดเลยค่ะ สิบสอง ใบค่ะ เราจะเป็นการเปิดไพ่ สิบสอง ใบนะคะ แล้วสามารถถามได้ทุกเรื่อง เราจะเอาเน้นๆค่ะ เรื่องงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ
โอเค
รับรองครบทุกอย่างแน่ๆ มาแล้ว
ค่ะ เริ่มเลยเรื่อง
การงานก่อนเลยค่ะ
เรื่องงานนะคะ
ค่ะ เป็นไงคะ ราศีสิงห์สำหรับปีหน้างานดีไหม
เรื่องงานปีนี้นะคะ เราเองอะรู้สึกว่าเราอะ อืม
อืมอืม
เหมือนกับว่าเราขยับขยายทำอะไรไม่ได้อะค่ะ จะสังเกตดูไพ่ใบนี้ค่ะที่พูดถึงเรื่องงาน
มันจะดูดูมีความอึดอึดอัดไหม
เป็นเป็นเป็นคนที่อยู่ อยู่ใน อยู่ในกรง
อยู่ในกรอบ อืมอืมอืม
ใช่อยู่ในกรง เราจะทำอะไรก็ทำไม่ได้อะค่ะ หรือจะวางแผนลงทุนอะไรไปก็มันติดขัดไปหมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะค่อนข้างมีปัญหาค่ะ
ค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผลมาจากภายนอกหรือภายในเนาะ
ค่ะ
อันนี้
อืม
ไพ่ได้บอกไหมคะว่าไอ้ปัญหาที่ว่าเนี่ยค่ะ มันเป็นปัญหาภายนอกหรือภายใน หมายถึงภายในหมายถึงตัวเราเองที่ทำให้รู้สึกว่าทำงานได้ไม่ไม่เต็มที่ หรือภายนอกหมายถึงองค์ประกอบอื่นๆตัวเองใช่ไหมคะ
ปัญหาจากตัวเราเอง ตัวเราเองค่ะ
โอเค ถ้างั้นก็จะได้เดี๋ยวเราหาวิธีแก้เอา
ค่ะ
โอเคค่ะ
อาจจะเบื่อเซ็งอย่างเงี้ยค่ะ เบื่อเซ็งแต่ก็ขยับไม่ได้
อืม
เบื่อเซ็งที่นี่
อืม
แต่ก็หางานใหม่ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ประมาณนั้น
หรือว่างานใหม่ยังไม่ได้พึงใจหรืองานใหม่ไม่ได้เงินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่เบื่อมากเลย แบบเบื่อไม่อยากทำที่นี่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ดูหมด passion ยังไงไม่รู้เนาะ
ขยับไม่ได้ ใช่ใช่ประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้น โอเค แล้วการเงินล่ะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างสำหรับราศีสิงห์
เรื่องเงินนะคะเรื่องเงินปีนี้สู้ตายเลย
วู้
คือ
สู้ตายหมายถึง
สู้ตายหมายถึงว่า เอ่อ เรื่องเงินเนี่ยจะติดขัดแค่ไหนเนี่ย คนสิงห์เนี่ยพยายามขวนขวายแล้วก็สร้างโอกาสให้ตัวเองในการทำมาหาเงินได้
แล้วก็ได้มาด้วยแล้วก็สามารถทำได้ด้วยใช่ไหมคะประสบความสำเร็จด้วย
ใช่ค่ะใช่ สำเร็จด้วย ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความพยายาม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้ไปสู่จุดหมาย และจุดหมายนั้นก็คือเป็นเงินเป็นทองได้กลับมาด้วยอืมดีดีดีค่ะ
ได้ด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะ แล้วความรักล่ะคะเป็นยังไงบ้าง จะดีเหมือนการเงินไหม
ค่ะ เรื่องความรักปีนี้นะ จะมีความรู้สึกว่า เอ่อ เราค่อนข้างเศร้าโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์ของตัวเองอะที่
อืม ทำไมอ่ะ
ที่ ที่ขึ้นมา
อาจารย์บอกก็ไม่รู้ค่ะ ไพ่มันบอกอย่างนี้ค่ะ อ๋อเหรอเขาโดดเดี่ยว
<laughs> ใช่ จะรู้สึกว่าเศร้าโดดเดี่ยว แล้วก็ห่างไกลจากคู่อะ
อื
มีความรู้สึกว่า
ม คือถ้ามีคู่แล้วนี่
จะ
มันต้องอยู่ห่างไกลกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
คนที่มีคู่แล้วเนี่ยเจอกันน้อยมาก
ค่ะ หรอ
อืม
อืมคุณ
มีความเศร้าความคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าคุณรู้อยู่แล้วนะว่าคุณมีแฟนที่อยู่ไกลอะไรคุณก็อย่ายิ่งมโนไปเองนะอย่าแบบอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปคิดเยอะนะเดี๋ยวทำให้ตัวเองยิ่งแบบรู้สึกอโลนเนาะรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ค่ะ แล้วก็คนคนที่โสดอยู่นะคะก็คิดว่ายังไม่ใช่เวลาที่ดีนะตอนนี้ค่ะให้ให้ดูกันไปก่อนนะคะ
รักกันรักกัน ค่ะ ค่ะดูดูกันไปก่อนนะจ๊ะอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะจ๊ะโอเคก็ถือว่าโอเคนะความรักนะคะก็ก็โอเคอยู่ค่ะแต่ไปเรื่องสุขภาพบ้างดีกว่า
จ้ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพดูแล้วจะมีเรื่องของการที่เราการกินอาหาร
เป็นยังไงบ้าง อืม
การที่เราไป hang out กับเพื่อนบ่อยๆเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะ คนราศีสิงห์นี่ชอบดื่มเหรอคะ
<laughs> ไปไปไปเรียกว่าไปสนุกสนานเที่ยวฮาเฮกับเพื่อนค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าแล้วมันจะไงคะมันทำให้สุขภาพเราทรุดโทรมลงเหรอ
อ๋อมันมีปัญหาเหมือนกันใช่
จริงๆนะดื่มเยอะมันก็มันก็สุขภาพแย่อยู่แล้วเนาะ
มันมีปัญหาใช่ใช่ก็แนะนำเรื่องการตรวจเลือดหน่อยนะคะตรวจเลือดดู <laughs> ดู
อืมแล้ว โอ้โหถึงขั้นอาจารย์เจ้าแนะนำให้คนราศีสิงห์ไปตรวจเลือดเลยนะจ๊ะ
ใช
มันก็เบาๆเรื่องของการดื่มนิดนึงนะคะ
่ <laughs> ใช่ค่ะ
ไม่งั้นคุณอาจจะมีปัญหานะตรวจเลือดเสร็จปุ๊บคนนี้อาจจะเจอหมดเลยไม่ว่าโรคอะไรก็ไม่รู้แหละเต็มไปหมดเลยอ่ะโอเคก็ระวังระมัดระวังนิดนึงค่ะดื่มกันน้อยๆหน่อยดื่มแต่พอประมาณให้พอสนุกสนุกพอเนาะโอเคเขาเรียกว่าอย่าดื่มจนตรากตรำมากนะคะเช้าจดค่ำค่ำจดเช้าอีกวันหนึ่งก็ไม่ควรนะคะโอเคค่ะสำหรับสุขภาพก็ประมาณนั้นทีนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องของการแก้ดวงกับเสริมดวงบ้างดีกว่าเพราะว่าอย่างราศีสิงห์ก็จะมีเรื่องของการงานที่จะยังดูอึดอัดอึดอัดอยู่นะคะมีวิธี
<laughs> ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่จะเสริมดวงแก้ดวงบ้างไหมคะ
แก้ดวงเสริมดวงเนี่ยอยากจะให้ทำโรงทาน
ค่ะ
โรงทานอาหารโรงทานน้ำอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะได้หมดเลยอาจจะเป็นโรงเรียนหรือว่าสถานที่เด็กพิเศษก็ได้หรือที่วัดก็ได้ค่ะโรงทานต่างๆค่ะแล้วก็แนะนำให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้ไหว้พระพุทธรูปอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในบ้านทุกวัน
อืม
ค่ะถ้าเป็นไปได้นะคะ
อ๋อเนี่ยคือเน้นว่าเป็นในบ้านเลยใช่ไหมคะคือไม่ต้องไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนไกลเลยนะคะเราก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในบ้านนั้นบางทีเรามีอยู่แล้วแหละแต่บางทีเราอาจจะละเลยท่านไม่ค่อยได้ได้ได้ไหว้ได้สักการะท่านเท่าไหร่นี่ก็ให้ความสำคัญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านพระพุทธรูปในบ้านนิดนึงเนาะโอเค
ในบ้าน ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะให้ไหว้บ่อยๆ
ได้เลยค่ะโอเคก็ค่อนข้างจะครบจบกระบวนความนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์เจ้ามากเลยค่ะคราวหน้าราศีอะไรติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ วี ที และ ไอ พี Phone แบรนด์ เอ ที คอม สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ ไอ พี โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า สองร้อย แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า แปด เก้า แปด แปด เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์